อีกอดีตสวตัวตึงอีกหนึ่งคนนะคะเพราะว่าสววันชัยคุณผู้ชมคะออกมาโพสต์
ตัวตึง
Facebook เหมือนกัน ส่วนตัวเชื่อว่ายังไงม็อบก็จุดไม่ติดค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับรัฐบาลเช่นเดียวกันนะคะ โดยคุณวันชัยสอนสิริท่านบอกแบบนี้ บอกว่าการเมืองตอนนี้ที่มีบางฝ่ายออกมาประกาศการชุมนุมประท้วงรัฐบาลค่ะ ตัวเองมองว่ายังไงมันก็ไม่มีทางโตหรอก หรือว่าการชุมนุมประท้วงได้เหมือนกับคนเสื้อเหลืองกปปส.เพราะอะไรวันเวลามันเปลี่ยนไปมากแล้ว อีกทั้งแกนนำกปปส.ในปัจจุบันก็ไปอยู่กับฝ่ายรัฐบาลเพื่อไทย และก็อยู่กับคุณทักษิณนะคะ อีกทั้งรัฐบาลและคุณทักษิณมีบทเรียนประสบการณ์เรื่องต่างๆมาแล้ว ดังนั้นเมื่อเขาต้องกลับมาพิสูจน์ฝีมือ ก็ต้องทำงานให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ และสิ่งสำคัญคืออะไร การทำงานเพื่อแผ่นดินค่ะ แสดงให้เห็นถึงความเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ใครจะชุมนุมประท้วงหรือว่าขับไล่ หากเขาไม่มีแผล ไม่มีประเด็นปัญหา ไม่สร้างเรื่องเงื่อนไขอีก คนที่จะชุมนุมขับไล่ เพราะคิดว่าตัวเองแน่จริง เป็นผู้นำชุมนุมประท้วงเหมือนเดิมได้ แต่ตอนนี้วันเวลามันเปลี่ยนแล้วนะ วันเวลาได้ฆ่าคุณไปแล้วสววันชัยท่านใช้คำนี้แกนนำที่ประกาศตัวเป็นได้แค่แกนสับปะรดโอ้
อืม เฮ้ย
ไม่มีราคาค่างวดอะไรนะคะ จากคุณวันชัยสอนสิริค่ะ